ต่อกันที่เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งอายุประมาณ 38 ปี ด้วยความที่เขามีคดีติดตัวก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะทำให้เขาเนี่ยภาวะพะวงหรือไม่
อืม
คือเขาเนี่ยนะครับถูกตำรวจทางหลวงเรียกตรวจ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยดูเหมือนว่าเจ้าตัวก็เหมือนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่พอจังหวะที่ลงมาจากรถนะครับอาศัยจังหวะทีเผลอวิ่งกลับไปขึ้นรถนะครับแล้วก็ขับรถซิ่งหลบหนีทีนี้เนี่ยครับหลังจากนั้นทางตำรวจก็พยายามตามไล่ล่าขับรถพุ่งชนรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกด้วยนะครับสุดท้ายไม่รอดโดนรวบตัวครับ ไปดูภาพวินาทีระทึกกันหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการบันทึกภาพถ่ายคลิปกันเอาไว้ด้วยนี่เป็นภาพเหตุการณ์นะครับที่คนขับรถเก๋งคันดังกล่าว อย่าบอกนะ นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เหมือนหันกล้องขึ้นหรือว่าจังหวะกล้องมันก็หงายหลังอยู่พอดีนี่นะครับคือคนขับรถเก๋งคันนี้ชื่อว่านายพงพันธ์ตัดสินใจชอบนามสกุลจังเลยนะฮะตัดสินใจแล้วก็เหตุการณ์นี้ตัดสินใจเหมือนพุ่งชน
อืม
<laughs> รถเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันนะ
ครับ
เนี่ยฮะเขายูเทิร์นกลับรถกลางถนนแล้วก็ขับย้อนสอนพุ่งเข้าชนรถตำรวจทางหลวงเข้าอย่างจังจนรถตำรวจพังเสียหายไม่ใช่พุ่งชนแล้วตัวเองจะหนีรอดนะเพราะว่ารถของนายพงพันธ์ตัดสินใจเสียหลักไปชนขอบปูนเกาะกลางถนนเนี่ยฮะกำติดจรวดจริงๆเพราะว่ารถของนายพงพันธ์นะครับเสียหลักไปชนขอบปูนแล้วก็พังเสียหายจนไม่สามารถขับหนีต่อไปได้เจ้าตัวเนี่ยก็สิ้นฤทธิ์นะครับถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้ตรงจุดนั้นเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมพื้นที่ตำบล
อืม
นาขาอำเภอหลังสวนที่จังหวัดชุมพรนั่นเองครับเนี่ยฮะสภาพก็ถูกเจ้าหน้าที่นะครับจับมือไพล่หลังเอาไว้นะฮะแล้วก็นั่งกับพื้นถนนรถของเขาก็พังยับพอสมควรนะสีเหมือนออกเขียวๆบอลๆหรือเปล่าคุณฟารุกนะฮะอาจจะเป็นมุมของแสงที่มันสะท้อนนะครับโอ้โหพุ่งชนรถเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างจังเลยทีเดียวครับ
อืม ครับ
โดยก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นตำรวจทางหลวงขับรถออกไปตรวจตามเส้นทางแล้วก็พบรถของนายพงพันธ์นะครับขับแซงขึ้นไปโดยตำรวจสังเกตเห็นว่ารถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้านหน้าจึงขับติดตามและประกาศแจ้งให้หยุดเพื่อขอตรวจรถนะครับโดยพบว่านอกจากนายพงพันธ์แล้วก็ยังมีผู้ชายนั่งมาในรถอีก3คนส่วนในรถไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายในเบื้องต้น แต่พอตำรวจขอตรวจสอบบัตรประชาชนนายพงพันธ์ไม่ยอมให้ตรวจอ้างว่าไม่ได้มาพกมานะฮะอ้างว่าไม่ได้พกมาแล้วก็อ้างว่า
อืม
จำหมายเลขบัตรประชาชนไม่ได้ก่อนที่จะรีบวิ่งกลับไปขึ้นรถแล้วก็ขับรถหลบหนีทันที
ครับ
ตำรวจก็ขับรถติดตามนะฮะนายพงพันธ์ขับรถย้อนสอนจะพุ่งชนตำรวจซึ่งตำรวจเนี่ยต้องหลบจนรถเนี่ยตกข้างทางไม่สามารถไปต่อได้ทีนี้พอรถตำรวจอีกคันติดตามไปก็มาถูกขับพุ่งชนตามคลิปที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ครับ อย่างไรก็ตามหลังถูกจับกุมตัวได้ตำรวจตรวจสอบก็พบว่านะครับนายพงพันธ์เนี่ยเคยก่อคดีฆ่าผู้อื่นและเคยถูกจำคุกมาก่อนนะครับก็เป็นคดีร้ายแรงนะเพราะว่าฆ่าผู้อื่นฆ่าคนนอกจากนี้ยังมีหมายจับในคดียาเสพติดและคดีอาวุธปืนของศาลจังหวัดทุ่งสงที่เพิ่งจะออกไว้เมื่อวันที่
อืม ครับ นั่นน่ะสิ อืม
11 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการแจ้งข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานข้อหาทำให้เสียทรัพย์และข้อหาอื่นอีกรวมทั้งหมด 5 ข้อหาด้วยกัน
ครับ
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านในหูดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
ครับเหมือนจะเป็นมาเฟียเหมือนกันนะเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกจับเข้าคุกมาแล้วแล้วก็พ้นจากคดีก่อคดีฆ่าผู้อื่นฆ่าผู้อื่นนี่ติดคุกหลายปีเหมือนกันคุณผู้ชมครับแต่ว่าพอออกจากคุกมาได้ดันปรากฏว่ามีหมายจับติดตัวอีกเป็นคดียาเสพติดแล้วก็คดีอาวุธปืนนั่นแสดงว่าออกจากคุกหลังจากฆ่าคนแล้วเนี่ยก็คือมาขายยาเลยแล้วก็มีอาวุธปืนเลยทันทีเพราะฉะนั้นนะฮะตอนที่อยู่ในคุกเนี่ยก็ถือว่าเป็นตั้งตัวเป็นมาเฟียในคุกเหมือนกันนะเพราะไม่งั้นจะไม่มีเส้นทางยาเสพติดหรือว่ารวมไปถึงการมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองได้ง่ายแล้วก็ได้เร็วขนาดนี้โอ้โหนี่คือตั้งใจแบบพุ่งชนแบบมาแบบ แรงเหมือนกันนะคุณขับแบบโอ้โหคือเจ้าหน้าที่ถ้าไม่หลบเนี่ยก็คือเจอประสานงานกันจังๆเลยทีเดียวอืม
ครับ เนี่ยฮะช่วงจังหวะที่ขับรถหลบหนีใช่ไหมครับโอ้โหเจ้าหน้าที่ก็ต้องตามกันแบบให้วุ่นกันเป็นพลวันกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะถูกออกหมายจับคดียาเสพติดแล้วก็คดีอาวุธปืนของศาลจังหวัดทุ่งสงมันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาตัดสินใจเหมือนกับนามสกุลเขาตัดสินใจนะฮะไม่รอช้าก็คือขับรถรีบหลบหนีเพราะว่ากลัวจะถูกจับกุมนั่นเอง
อื ม ครับ อืม นั่นน่ะสิเพราะว่าถ้าเกิดโดนจับได้อีกครั้งหนึ่งข้อหาก็จะทวีคูณเข้าไปอีกคุณผู้ชมครับ